Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab 2.7 เบนซินติดแก๊ส cng จากโรงงานเกียร์ธรรมดาปี 2015 โปรโมชั่นของเราที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะ cab เปิดได้สภาพสวยมากๆเลยค่ะ ขับดีสุดๆ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีเทา ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็กกุญแจรีโมท เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ผ่อน 4,000 บาท คนซื้อรายรับแค่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ เติมแก๊สนะคะ กิโลละบาท 50 เองนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋ามากๆเลยค่ะ กระบะหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ มีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ สะดวกสบายในการขึ้นลงด้วย cab เปิดได้นะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ เข้าออกสะดวกมากๆเลยค่ะ กว้างอยู่นะคะ นั่งสบายอยู่ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เครื่องยนต์ 2.7 เบนซิน cng โรงงานค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ